เป็นยาวแท้
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม
น้ำหลาน
ถูกไหมสบายดี สบายดี นี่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 
น่ะน่ะน่ะ
นี่ ได้รับข่าวดีจากป้าแพนพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาเมื่อวานนี้เนาะจ้ะ ฝากเงินมาให้เงินปีใหม่ ให้เบิดสุขุสุคนเพิ่นว่าในครอบครัวอ้าว นี่ของไผแน่นอ น้องเนยนี่เอา20 บาทบ่อยู่เลี้ยงน้องป้าแพนว่าน้องอาชากับน้องเนยนั่นผู้ละ20 บาท
แม่นบ่
ให้100ก็หักออกว่าซั่น แม่นบ่เนย เอาอยู่บ่
อืม
ก่อนกินข้าวพี่น้องเอ้ย
เป็นหมูหาย กำลังจะกินนอนอยู่ไป
สบายดีเด้อพี่น้อง ป้าแพนฝากเงินมา700 บาทพี่น้อง นี่บ่ได้ไปเอาแล้ว700ให้พ่อปู่100 บาทนี่ของพ่อปู่ให้แม่ย่า100 บาท ให้ท่านว่าน้อย100 บาท
นั่นทำก็ได้
เฮ็ดได้บ่
ให้น้องเนย100 บาท
เอาใจเลยจ้าป้าแพน
ให้น้องนัชชา100 บาท
โอ้ยลูกพี่ลูกพี่
อย่ามันอย่ามันบ่
มันบ่จะจี
อันนี้พอดาวกับแม่น้ำคนละ100 บาทเอามาให้แม่แม่ให้แม่ซื้อไหวไหมเออแม่ชื่อนมให้เด้อแม่ชื่อนมให้เด้อชื่อนมเนาะชื่อนมเนาะ นี่ปีใหม่ให้เงินปีใหม่เบิดสุขุสุคนได้รับแต่เด้อประแพนเด้อ
อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเด้อ
หลายๆเด้อ
ขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าเด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวย
ปีใหม่อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวย
สุขภาพแข็งร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
สาธุดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคนอะไรเนาะสบายดีปีใหม่
ที่ทุ่งไหวขอบคุณที่ผัด
ตะกี้เดี๋ยวจะเอาเงินไปบ่เห็น
ให้น้องเนยได้ค่ะ
สุขภาพเข้มแข็งเลือดจ้าป้าแพนอายุดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อจ้า
มาได้ให้ร่ำรวยอยู่บ่จ้ะ
ให้ร่ำรวย
เด้อจ้าสู้ๆเด้อจ้า
จ้า หำได้ค่ะ
บ่ได้ชื่อ
เหลือแต่บางหำ หำเด้
หามเด้สบายดีสบายดี
ฟูโชว์พุงอีก
จากญาติเอาเงิน
ก่อนสิกินข้าวพี่น้องเอ้ย หลับข่าวดีก่อนอ่ะลงเลยลงเลยอยู่แล้ว
เด้อประแพนเด้อ
นี่ของบ่ดาวอ้าวซื้อน้ำเมาก็ซื้อไปอ่ะ
เอาซื้อไว้ก่อนขอบคุณประแพนละลาย ลงก่อน หอย หอยแครง เดี๋ยว
ลวกหอยแครง
ลงไป
แล้วก็ขอบคุณคุณยายเด้อเลี้ยงปลาเผาครอบครัว ขอให้คุณยายประสบผลสำเร็จในการงาน
ให้อยู่ดีมีแห้ง
สุขภาพ แข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเด้อคุณยายเด้อร่ำ
ให้มีแต่ความสุขเด้อความสุขปีใหม่ก็ให้มีแต่ความสุขกว่านี้เห็ดนั้นได้ก็ให้เป็นเงินเป็นทอง
รวย แม่น
เป็นเงิน
พี่น้อง FC นำเด้อเดี๋ยว
FC เบิดทุกคนทุกคนน้ำหันแหละ
แม่นบ่เคยลืมเด้
เดินทางกลับ
อ
ต่างจังหวัดกะให้เดินทางปลอดภัย ให้พ่อแต่เงินแต่ทอง
แม่นเงินไหลกองทองไหลมา
ประสบความสำเร็จเบิดทุกอย่าง
แม่นสาธุ
<coughs> ปีใหม่แล้ว
ปีเก่าบ่ดีผ่านไป
มื้อเงินก็นับหนึ่งใหม่อีกแล้ว
นับหนึ่งใหม่ปีใหม่เนาะเฮงๆรวยๆเบ้อสุขุสุคนนั่นแหละ
แม่ยังได้กระถือหวยเนาะวันที่หนึ่งมื้ออื่นนี่ก็ให้เฮงๆมันๆเบิดทุกคนเนาะถือรางวัลที่หนึ่งก็ห้องบ่าวดาวเด้อวันถือรางวัลที่หนึ่ง มันมานมื้ออื่น
บ่ได้บ่ได้ซื้อ
เฮาบ่ได้ซื้อ
กินแล้วบ่น้ำส้มน้ำหวาน กินเด้อน้ำส้มน้ำหวาน
ตะวันน้อยได้กินยัง ตะวันน้อยกินยังตะวันน้อย
อ้าว มา
เขา
กินเด้อ น้ำส้มน้ำหวานเย็นแล้วบ่น้ำชาเนย กินแล้วเด้อ ไปสิกินน้ำยัง เนยกินแล้วเย็นกินแล้ว อ๋อเย็นแล้วน้ำแดงพี่น้องเอ้ย
อ่ะหอยแครงกินกับ
กินหอยแครงกินกับหยัง
กำลังจะกิน
ใช่ละน้องนะ
พักแล้วหอยแครง
โอ้แม่แม่ พักเชิญกันมาเลย กิน
ตัวเองครับก็จะตักคือกันเอาปูของเพิ่นเห็นก็ได้ลายบ่วง
ฉะนั้น อ้าตุ๊
มาห้ามกินกับข้าวเนาะมาห้าม
หอยแครง
สบายดี
บ่จานมาอีกเนาะ
สวัสดีป่าลูกหอยแครงมันแกะจังไง
โอ้ยกินบ่ได้
บ่กินนะ
ถ้าแกบ่ได้ก็บ่ได้กิน
จานมาอีกนะครับ กินข้าวให้กิน ยับข้าว พัก ได้บ่ถึง ทางนี้พัก
ตัดอันยังบ่ได้ ตัดอันยังบ่ได้เลยนะ
โอ้ยคือว่าบ่มันบ่คั่วเนาะ ไปกินได้บ่นี่ ได้ละบ่วงนะ
ได้ แกบ่เป็นก็บ่ได้กิน
เอาไปเลยครูขอบ่เทิง
เพิ่นก็บิดโลด
อายุเอาปะ
คือเห็นใส่
ที่ใบบนเตา
นี่สอดบ่วงเข้าไปแล้วก็บิดโลดนี่
แม่หอยแครงอยู่ทั้งลุ่มพี่น้องเอ้ยมันขึ้นกระโตกบ่ได้
กินไม่ได้เด้
แกบ่ได้
นั่นใส่ละบ่วงนะ
บวงที่นะ
มาขั้นหนึ่ง
กันว่าหน่อย
เอาไปใส่ ป้าตึกกินบ่เป็นดอกบ่ได้กินดอกคะแนน
นี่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 
เออ
ก็บิดเอาบิดเอาโลดแหละนี่
ปลาสุดท้ายพอดีแหละเนาะบาดนี้มาจิ้มหอยแครง นี่ปลาลูกหอยแครง
สวัสดีพี่น้อง
เก็บบ่เป็นดอก
กินข้าว กินบ่เป็น
ทำมันยากมัน
โอ้คนนี้เอามามาคนสิไว้ มา โอ้บักน้อย
แห้งมากก็จอกใครจอกมันเครื่องไว้ดีเด้อ
มันตก
กินฝีมือมาเลย
น่าน่า
ซุกหรือบ่ซุกเนาะ
อ๋อ
พอดีพอดี
มา
เออมามามาแม่ป้อนมา
ไม่ได้หน้ามันครับคุณ
เกิดบ่ได้ซะ
อยากได้น้ำ
เอานี่ ในจิ้มมันนะแม่ใจอยากได้จิ้มจิ้มเป็นบ่นี่จิ้มทั้งหัวมันนี่
เออ
เออมาห้ามอยากได้น้ำบ่
นี่ทั้งก้นมันนี่บวงนี่บิดออก
เบิ่งแม่ใส่ตักให้เจาะให้เด้อ
นี่
เจาะน้ำให้เด้อ
ใช้ข้าวปุ้นนะ ข้าวปุ้นนี่คือ
ยุบ
ยุบผักเชิมผักน้ำเขาอยากใส่
มันปลาโลดเนี่ย เลย
เออบ่ห้ามบ่อยากบ่
ไม่
<coughs>
อยากกินอยากได้ก็ยังบ่ได้
กินดอกพวกนี้
เด้น่ะ
กินแล้ว
พอห้ามอยากให้
ที่มาตักน้ำบ่เลย
เบิ่งแม่ตักให้
มันบอกว่าเออกินบ่เป็นสิ กินมันดูเขา
เดี๋ยวนี้ของห้ามนี่เบิ่งว่าแม่สิเอาให้นี่
กินบ่เป็น
เป็นบ่ต้องกินให้เราแก้บ่เป็น
กินบ่เป็น
กินส่งท้ายพี่น้องเอ้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เฮงๆรวยๆ
กิน
เฮงเฮง
เป็นบ่เลย
เบิดสุขุสุขคน
ปังปังๆเด้อ กูกินกับปังกู
น่าตัก
ลูกผากมาให้กินกับปังคือกันรวยๆป้าก็กินบ่ได้
โอ้ยเนยคำใหญ่ได้เนย คำน้อย โอ้อายุบวกเบียดบวกค่าคำน้อยๆเด้อ
กินกินกินน้อยๆเด้อ บุญกับปุ้นบุญน้ำปลาเถาก็ได้ นะจ้า
นี่ขอบคุณ
ปันหนึ่ง
อ้าวง่วงเปิดหัวเองบาทนี่
อ๋อตัว
ไป
ไปไหน
เนี่ย
ว่ามันคือมีมือ
โอ้ยบ้า
ไปเลยไปเลย
ออกแล้วมันจำ
มันเยอะพี่น้องเลย
ง่วงง่วงเปิดขั้นใส่ของกุญแจไว้ใช่ไหม
เปิดประตูเองก็เป็น
ไปไปไป
บ่ได้ การมันจะไปบ่สามเลย
มาตอนนี้
ขับไปซะเอามาลงเต็งมา
มันเต็มอยู่ มันคือใช้เองทุกอันเนาะ
ให้มันลมหัวมันหมด
หนังจะบอลนะ
ยักษ์นั่งไป
หนังเลย
มึงหูจกจอกนะ เออพี่น้องเลย
ถ้ามองเลยน้ำแข็งไว้อยู่
ผักสลัดเราเองก็ใหญ่เด้อใบใหญ่เลยเด้อ
อ๋อ ผักสลัดก็ได้
มีแต่ใบใหญ่ๆของลูกน้องๆเลยลุงลูก
มีเป็นหนังน้องเนยอยู่บ่
มาเห็นเลย
งามผักสลัดจ้ะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเลย ไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมี
ธรรมชาติล้วนๆ
บริใส่ยัง ใส่
ปฏิกิโม
ถ้าบ่ใส่ยังมันบ่งามแม่น้องพอแล้วเนาะ อืมทำบ่
เด็กน้ำแข็ง นี่ เขาก็กินบ่ทำตื่นมาจะกินบ่ ตื่นมาจะกิน
พอดาวแกะยังไงพอดาวนะ จั่วนี่คือเหม็นแท้
เย็น
แข็งแข็ง แต่ต้นว่าหน่อยเห็นน้ำแข็ง กินไหนนะ กินน้ำเขียว คือบอกข้างดังฮะ น้ำนะ มันเป็นอย่าง คือบอกข้างดัง ถ้าเคยหนักออกข้างดัง
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่พยาบาลว่า
คุณนะครับ
ที่ไหนละเอาหน่อย
ง่วนนี่ก็ดื้อ ทางอันนั้นดิ
โอ้ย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 
จอบกันไว้ยังมืออยากลง
เอานุ่มให้กินมันก็นอนเลยค่ะ
นอนอยู่บ่นี่โอ้ตามยังใช้แป๊วอยู่
นอนจะให้กินนมนะ
กินนมมันนอนแล้วจะหน่อย
มาลงมาหน่อย
นมมานักปุ๊กกัน
มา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  มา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 
ไปที่จะแข็งนอนนอนไปกินนมไป
ถ้าไม่นอนเองจะทำยะ
สั่นเลยเลย
ทำยะ
กินนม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 นอน
ก็
เอาผักแทกกันเด้อ
นอนได้
แต่อย่า
เออพอแล้วแม่ไหนอิ่มแล้ว
อิ่มละ
นี่มันยาอะไรเลยนะ มึงสิปาดเลย ก็พอแล้ว คุณน่ะกินกันดิ คุณกินน้ำนะคะ
รถเกินพะรถ
อันน้ำแข็ง
เฮ้ยอ่ะคุณเนี่ยกิน
ซาดนอนซาด
เนยถอยก่อนเลย
ให้กว่า เขาคือมุกกระทะบ่
จริงจริงนั่นกล้องมันตัดไปแต่หึง
กล่องตัดไปถึงมาตะพิน
อายุเกาะละ
นอนแล้วบัดนี้เนาะ
มา
บ่ห้อยกินบ่ได้บ่ห้อยก็ได้ กินบ่เป็น
เฮ้ยเหี่ยวแจ้หาย เอ้ยทองเด้อ บ่อยากกินปานใด
อืมบ่กินดอก ต้องบุรีนะ
จักหน่อย
โอ้เฉพาะถอยเราบ่กิน <laughs> คือเห็นเรา ต้องบุรีชอบเสียบไม่แต่เสียบเป็นยัง แต่ว่าเราบ่กินนะ เด็กขับปุ่นนี่ก็แห้งอะไรนี่ น้ำกินนะกระปุกเฮ้ย
เย็นกินได้เลยน้ำอารมณ์ยังเรือลายอยู่
จอกเออจอกเขาหน่อยกิโล
เอาเพื่อน
จอก บไดล่างจอกคือน้ำมันน่ะกูพี่น้ำ เนยไปล่างเนยจอกท่าท่า นี่จอกแข็ง
ว่าควายมันก็รับ
รับได้ไหมบ่รับ ว่าแต่เที่ยงก็รับแต่เที่ยงนะ แค่ตาเพิ่นบ่บอกก็สิว่าจากรับ
มันก็ยังอยากเห็นอยู่
เพราะว่าให้เล่นนั่นเบิดมื้อละ
มึงบ่นอน หมูลายเว้ย
แม่นี่ว่า มินี่แค่นี้โอ้ไม่ได้นอนมันค่ะ
ลูกเขาบอก อ้าวพอมาก็ไม่สินอนเว้น พอย่างเป็นเขาบ่นอน นี่จะเบิดมือ กินผู้เดียว
ตาอะไรอยากนอน
ลูกเขาเลยนอนผักเที่ยง อันนี้กินเฉย
ใช่
พอดาวเลย
นอน
จะเคยนอนเว้น ไงขึ้นมาอย่างเป็นไปนอน
ไม่ได้นะ
นี่นอนแล้วผู้เดียว
เอาไม่พอดีกันสิ
หายกินน้ำอยู่ในป่านี่
ป่าเตือ
อยู่นั่นนี่แหละนี่ในเฮือนนี่แหละนี่ตะกี้ก็อยู่นั่นเดิมนี่
ไม่มีป่าบ่
มีแต่ป่า
โอ้ยก็จะออกทางใหญ่เนยแถวนี้มีแต่ป่า
มีแต่ป่าเบิด
เดินไอ้ซันเนี่ย ทางมันหลอดเกิน
ก็มีหดเชื้อหดมาเจาะก็
โอ้ยบ่เห็นดอกแต่บ้านน้อยเลี้ยงขึ้นไปน่ะมีแต่ป่าแต่ดง
ทางมันหลอดกันนะมีแต่ป่า
จะแต่ยังกลัวน้องที่น้องสมัคร
ตัวนี้ก็ใจว่าเขาทางออกมา
มีแต่ข้าวข่อยงัว
อีกลัวที่น้องสมัครไม่น่าไม่กลัว
ที่มีกอผอกอพายอยู่ของน้องเขามีต้นมะม่วงครับ
อย่าไปอย่าปักอย่าปัก
กล้วย กล้วยแห้งบ่
ค่อยๆจะกลัวแห้งไร
กล้วยข่อยมันก็นอนอยู่แล้วยามมานอนน่ะ
แกอะไรเหี้ยเห็น น้ำแตกค่ะ
รับแล้ว
งัด
นุ่มบ่ละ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 
บ่ได้
อุ้มนี่เลยให้มันอุ้มมันถ้ามันนอนนะมันจะดึงออกยังมันอุ้มเนี่ยมันรับนะโอ้
บ่มันลงมาท้อง
ก็หาต้องไปหาเลย
มันบ่อิ่มมันหายอ่ะ
โอ้ยน้อยอย่าคิดตังกู
บ่ให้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 
อิ่มเด้อบ่ได้นอนเด้อ
แม่เป็นแล้วนมให้แล้วนะ
จ้ามันก็บ่นอนมันหายมันบ่อิ่มนะ
หากรับอยู่แล้วคันกวยข้าวนึงกวยข้าวหนึ่งครับ
ท่านได้กินอิ่มนะ
ดึงดึงดึง
ถ้าจะตั้งไว้
ยังบ่เบิดว่ะ
กองไงมุดมุดเลยนะแท้ๆนะขานี่มันกำลัง โถเลือดเป็นผู้กวยพอกันคลิปหนาพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมเด้อ
เลยอิ่มเลยกล้วยบัด